ผมไปทํามเรื่องคุ้มจานขุแผลงไปจะโผล่ก็โอเคเลยป่าเรือนตเนี่ยคืออะไรสวยกับหัวยัวเจ้าฮักควายแล้วนะตะไบยัดจูแบบนี้ไม่ว่าสีกันว่าหอมเคยมจะเป็นน้ำเคี้ยวจ่วอไปอาจารย์ยัววั